ขนุน ตอนมาจากกรุงเทพยังไม่ ยังไม่สุกเลยนะ อันนี้สุกหมดแล้ว สุกร่วงหมดเลย นี่ต้องตัดทิ้งเนี่ย สุกร่วงหมด ไม่รู้จะเอาไปยังไง เอาไปมันก็สุก สุกตามทาง ขนุนอันนี้นะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเราเอาไปอ่ะ มันเละ ถ้ามันสุกนะมันเละ มันแก่จัดไง เฮ้ย เนี่ยมันเหลืองหมดแล้ว ใบมันเหลืองหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้จะเอาไปยังไงนะ ไปแล้วมันสุกเละ เนี่ยมันร่วงมาหมดเลย ผมตัด ยังไม่ได้ตัดเลยร่วงหมดแล้ว สุกร่วงหมดแล้วอะ เนี่ย หลุดร่วงมาหมดเลยเนี่ย ยังไม่ได้ตัดเลยขนุน ตอนมายังไม่ร่วงเลยนะ แต่ตอนนี้ร่วงหมด เนี่ยมันร่วง ขนุนมันร่วงหมดอ่ะ เนี่ยมันร่วงมันหลุดลงมาหมด มันสุกแล้วอ่ะ เราไปไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันแก่แก่ใบเหลืองหมดแล้ว แก่จนใบเหลืองหมดแล้ว ใบ ใบขั้วมันเนี่ย มันสุก มันแก่จัดแล้วเอาไปก็สุก ไปบนรถอะสุกหมดเลย อันนี้มันก็ยังไม่แก่ข้างบน ไอ้ที่แก่ก็สุกร่วงหมดเลย ทำไงดีล่ะ ไม่มีคนมาซื้อ อืม ร่วงหมดเลยนะตอนมายังแขวนอยู่ มันร่วงผมไม่รู้จะทำยังไง ลูกมันร่วงลงมา มันตัดทิ้งนะ ฟันทิ้งนะ คือเอาไปไม่ได้หรอกไปก็เละ เอาไปนี่ไม่ต้องกินเลย เละเนื้อมันจะช้ำๆหมดเลย มันไม่มีคนมาซื้อนะ เนี่ยมันแก่หมดแล้วนะ ผมก็กะว่าเดี๋ยวจะตัดวันกลับ ตอนนี้มันสุกขนุนนะ ปกติมันจะปีใหม่นะจะสุก นี่ไม่ถึงเลย นู่นร่วงนู่นอีก ใต้ต้น ร่วงอีก มีแต่ลูกใหญ่ๆมันเลยที่มันร่วงอ่ะ แล้วลูกเล็กๆเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปยังไง ไปก็สุก นี่กองกับพื้นอย่างเงี้ย เนี่ยกองกับพื้นเนี่ยผมจะตัดทิ้งหมดเลยแต่ถ้าผมอยู่นะ จะไม่ให้มันเกิดกองกับพื้นไอ้มันกองกับพื้นมัน มันเสีย เนี่ยมันเสียไปแล้วครึ่งลูกเนี่ย ตูดเสียแล้ว ผมจะทิ้งหมดตัดทิ้งหมดอะ นู่น อยู่ที่ง่ามเลยแล้วจะเอาไงเนี่ยนั่นน่ะกระสุกเลยนะ สุกคางามนะ หมดสิทธิ์เอา